จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยจ้ะของวันที่3ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของฮานอยที่เราให้ไป วันที่2ธันวาเนาะว่าผลทั้ง3น้อยออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะ ของน้อยพิเศษ น้อยพิเศษเฮาก็ให้ไป ฟัน7วิ่งรูด8กับ7ผลที่ออกมาบนออก490ล่างออก00จ้ะ สำหรับน้อยพิเศษเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผล น้อยปกติเนาะจ้ะว่าผลออกตัวใดแน่ จ้ะสำหรับผลน้อยปกติ เฮาก็ให้ไปฟัน8วิ่งรูด9กับ8ผลที่ออกมาบนออก587ล่างออก45จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด8จ้ะก็ออก87แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะก็ให้87กันตรงๆเฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเข้าตัวเน้นตัวเจาะกันเลยเนาะ ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอนจ้ะสำหรับน้อยปกติก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะ กะเบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลน้อย VIP ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย VIP เนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้ไปฟัน2วิ่งรูด3กับ2ผลที่ออกมาบนออก622ล่างออก48จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด2จ้ะก็ออก22 เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับน้อย VIP เนาะจ้ะเฮาก็เข้าบนกันไป กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่3ธันวาเนาะจ้ะว่าเฮามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่3ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง3น้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้56 57 58 59จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้62 63 64 65จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นจ้ะ ก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้90 91 92 93จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้05 06 07 08จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อย ปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP เนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้78 79 70 71จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้80 81 82 83จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยจากของวันที่3ธันวากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า